ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับ map ที่ชื่อว่าใน Roblox นะ map ชื่อว่าอะไรวะ แข่ง Shockwave Racing มันเขียนเนี่ยคือ map วิ่งแข่งอะไรนะ ก็อย่าพูดมากก็เล่นเลยเนาะ อ่ะนะ เดี๋ยวจะสอนเลขเข้านะซึ่งเราสามารถกระโดด2ครั้งได้นะเหมือนกับสเกลเลยหนึ่ง เนี่ยหนึ่งสอง อย่างเงี้ย คืออาจจะ3ครั้งได้เอาหมดเวลา อย่าแป๊บนึงนะ ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนด่านได้เนาะผมก็เพิ่งเล่นก็เลยแบบไม่รู้อะไร โอเค มาเข้าสู่ตัวใหม่ครั้งนึงนะซึ่งเขากำลังกดกระโดด2ครั้งนะผมนะมันจะกดได้หนึ่งสอง นะ เข้าตรงไอ้ตรงกลมๆข้างขวาผมมาตัวด้านซ้ายเนี่ยเอาเป็นขีดผมมาให้คุณกดตัว C หัวเป็นการ dash พุ่งผมมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะคุณต้องกดไอ้ตรงนี้ด้วย dash ไปด้วยอย่างเงี้ย เดี๋ยวปุ๊บอ่ะก็ตามได้นะก็มีแค่เนี้ย ตัวให้คุณอ่ะอันนี้ก็สามารถกลับไปหน้าเมนูเนาะ ก็ตามด้านล่างที่แบบมีลูกศรตัว C ตัว H ป่าวะไม่รู้ ก็ตามนั้นนะซึ่งเกมนี้ของผมอะให้คุณเนี่ยวิ่งไปเรื่อยผมอะจนกว่าไปถึงจุดมุ่งหมายผมอะคล้ายมันกับmap อะไรวะที่มันขอคอยนั่นแหละไอ map นั่นที่เราต้องขึ้นไปข้างบนสุดๆอะ ถ้าใครขึ้นไปบนสุดอะแล้วก็ขาดแล้วผมอะเขาตามพี่ฝั่งขวามันบอกคือเป็นจีเนาะเอาว่าช่างไม่เหอะ ใครเล่น map <coughs> ใครเล่น map เนี้ยผมจะชิงลิงก์ไม่ได้นะเราไปสัมผัสกันดูเนาะ โอเคไปเล่นดีกว่าเนาะ เฮ้ย กูตายแล้วแบบนี้ผมจะเล่นยาวนะเพราะว่ามันจะยากนิดนึง ก็คุณก็พุ่งแบบนี้อย่างเงี้ยพุ่งแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเอ้ยเหี้ยกูเลยเมื่อกี้นี้ถ้าใครเห็นอะโยมพาอะไรไปดูไปนึง ไปโอเคนะตรงนี้มันจะมากระโดดสูงได้อย่างเช่นอย่างเงี้ย ไป อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมไม่ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะโอเคคุณเห็นไอ้กำแพงตรงนั้นไหมถ้าใครเล่นเกมแนวแบบฟรีเลนนิ่งอ่ะมันสามารถไต่กำแพงได้เดี๋ยวทำให้ดู นะจังหวะมาแล้ว อย่างเงี้ยเงี้ยมันสามารถไต่กำแพงได้นะ ปึ๊บ เดี๋ยววกโอเคไปก่อนนะเล่นก่อนนะไป มันเลยไปไหนเนี่ย เนี่ย แดด แบบนี้จะเล่นนานหน่อยนะอันนี้ผมว่าใครเป็นสายตัวนี้คือขายเป็นสาย The Flash เนี่ยต้อง map นี้เลยนะผมแนะนำเลยแต่ผมไม่สาย The Flash ไงผมสายแนวเกม FPS ดีกว่าไม่ค่อยถนัดแบบนี้ กูพูดที่อะไรเนี่ยใครฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เอ้ยชิบหายอย่าไม่อย่า เฮ้ย เอ้ยผมไปรับด้วยอยู่ตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมอยู่ที่หนึ่งเนี่ย ข้างบนมีเวลาด้วยนะบางอันก็มีเวลาบางอันก็ไม่มีเวลาให้นะ เดี๋ยวนะตรงนี้ ขอแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับนี่โอ้ยชัว อาชูนี่อาชูนี่เอ้ยไม่ตีไม่ตีอย่านี่ไงเส้นชัยของผมอยู่ด้านหน้าผม หาเข้ารอบ อ้าว มันก็เข้ารอบแล้วเอาว่าเดี๋ยวตัดไปช่วงนึงกันเนาะตัดไปช่วงเวลาหมดแล้วกันเนาะ โอเคเวลาก็ผ่านไปตรงนี้นะ ผมก็เจอหมอนี่ก็อยู่ข้างผมนะ จริงผมอยากรู้ถ้าเรากระโดดลงไปเนี่ย มันจะ save ให้เปล่านะอันนี้คุณต้องไปรอเองนะแต่ผมไม่เสี่ยงกันนะผมก็เพิ่งเล่นแบบนี้ รอแป๊บนึงนะ หมายถึงมาถึงนะ2 1แล้วก็0ระเบิดปุ้มตายหาไม่ใช่ อ๋อเขาเปลี่ยน map ต่อไปเนาะ เอาด่านนี้กันเนาะผมอยากเล่นด่านเนี้ย โอเคเดี๋ยวขอไปดูหน้าเมนูว่ามีอะไรมั้ง มันมีการซื้อของอันนี้ item shop นะ ก็ อันนี้ก็ใส่ก็ตามนั่นแหละเขาอ่านภาษาไทยออกนะแต่ผมเป็นคนอ่านภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง อันนี้ผม มีการสุ่มคาชาด้วย ผมจะได้อะไรเกลือไหม บอกว่าผมสุ่มดี ของดีชัวร์ อะไรวะมีภาพขึ้น เดี๋ยว ผมเข้าอันนี้กัน นี่ไง ใส่ ใส่แล้วใช่ น่าใส่แล้วไม่รู้ดิเอาว่าผมเข้าเล่นเลยนะ อันนี้เหรอ มาเอาจริงผมเพิ่งเข้าได้ใช้ครั้งแรกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยแย่แล้ว กูเป็นโซนิกเว้ยวู้ ไอ้ อย่ามาเว้ย ไม่นะไม่นะฉันไม่ได้ตกขัด เฮ้ยแตกไป เอ้ยอย่าโดนสีเลยนะ ก็กระโดดใส่ปลาหลายทีอยู่นะ เฮ้ยโอ้ยเชี่ยเอากูเฮ้ยอย่าขึ้นไปกูไม่อยากตาย โอเคขอตัดไปก็ช่วงนึงนะโอ้ยผมเอาจริงผมตายตรงนี้หลายรอบแล้วนะ เชื่อไหมผมตัดไปเนี่ยผมตาย6 ทีแล้วเนี่ย ถึงเวลามันจะแบบมันจะตั้นถึก มึงตายตรงจุดแรกอะตาย6 ครั้ง เมื่อกี้ไอ้ปุ่มมันพังเมื่อกี้นี้ผมเดินหน้าไม่ได้ขอไปแก้ไปกิน อันนี้คลิปนี้ผมไม่ขอไม่ตัดอะไรทั้งนั้นนะก็ให้เล่นเพลินๆนะดูเพลินๆอะใครอยากสัมผัสประสบการณ์อะผมทิ้งลิงก์ด้านล่างนะลองไปเล่นกันดูเนาะ เนี่ยเล่นง่ายนะใครสายฟีนิ่งใครสาย The Flash ใครสายโซนิกเนี่ยมาลง map นี้เนาะสายความเร็วอะต้อง map นี้เลยสาย speedrun ด้วยนั่นแหละ แบบโชว์เหนือความเทพผู้คนดู โอ้ย ผมจะตัดไปช่วงผมแบบผมตายเยอะ ตายโง่ ใครจริงคุณสามารถสร้างทางลัดได้นะแบบข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยนะ นี่แหละเนี่ยความเร็วของผมที่ฉันมี ความเร็วที่ผมมี อย่าไปเลยตัวเรา เห็นไหมอย่าอย่าอย่า พาทาไปเลย โอ้ตายโง่แล้วกู เดี๋ยวผมจะมีเกมใหม่เล่นหนึ่งนะเป็นเกมคล้ายกับ Left 4 Dead แต่อยู่ใน Roblox นะเดี๋ยวผมมาให้เล่นดูนะ แต่ต้องขอศึกษาเกมนั้นก่อนนะมาวันนี้แหละนะ เดี๋ยวจบอัดถ้าผมจบเกมนี้แหละไม่ใช่จบเกมนี้อัดเกมนี้เสร็จได้อยู่มาอัดเกมนี้แหละ ลงวันนี้แน่ครับผม ดูได้เลยครับ โอ้โหเวลาจะหมดแล้ว ใครถึงมั่งเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเตะขีดน้ำคอเอ้ย เฮ้ย ไป อย่าไปจออย่า พุ่งเพอร์โบ เอ้าจบเวลาแล้วเนี่ยว้ายเอ้ยเอามาด่านนี้นะ โอเคจ้ะ โอเคโหอวกาศเหรอเพิ่งได้เล่นด่านนี้ครั้งแรกไปเล่นเลยนะ ผมจะแบบไม่หยุดหยุดไม่หยุดเอ้ย ไม่หยุดเลยครับ นี่ ฉันจะไม่หยุดตรงนี้โอ้ยตายอีกแล้วสองครั้งละ ไอ้ เอ้ยเอาตายอีกแล้วอ่ะผมตายบ่อยมากเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้แย่แล้ว ผมไม่ตัดอะไรทั้งนั้นนะผมจะเล่นแบบของผมเอง เล่นแบบตัดต่อไม่ค่อยเป็น นี่ไง ขอตรงนี้ขอพุ่งกันนะ นี่นี่ นี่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  ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ไปเล่นดูนะกูพูดหลายครั้งนะ นี่เนี่ย นี่เนี่ยแอะตายอีกแล้วกู เอ้ยเกมมาจุดเนี้ย เฮ้ยตรงเนี้ยเพิ่มบัฟพลัง เอาเหี้ยกูเริ่มใหม่อีกแล้ว เอ้ยผมไม่ได้ชัวร์ ตัวไป เอ้ย โอเคนะผมขอออกก่อนนะ แป๊บนะโอเคเป็นไงครับแบบนี้ผมสนุกหรือเปล่าเกมที่ผมเล่นอ่ะเอ้ยไม่สิ ใครที่ชอบคลิปเนี้ยสนุกหรือไม่สนุกหรือเปล่าถ้าไม่สนุกก็กด dislike ผมนะแต่ถ้าใครสนุกเนี่ยก็กดไลค์ผมเป็นกำลังใจ เอาทีนี้ไลค์อ่ะก็เป็นกำลังใจผมเหมือนกันผมนะแต่ปัญหาคือเขาช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าสนุกไม่สนุกเนาะผมแค่ต้องการแค่แบบใครคอมเมนต์สักคอมเมนต์หนึ่งอ่ะผมจะไปดูว่าความรู้สึกคุณรู้สึกยังไงไงแต่เอาจริงอ่ะจะคอมเมนต์กวนตีนมาก็ได้นะผมก็ตอบกลับนะ กวนตีนก็จะได้แต่ถ้าอย่าด่าอย่าแรงนะผมไม่ชอบ ด่าเขาได้ครับผมนะ แต่เอาจริงอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อ่ะก็อย่าลืม กดไลค์แต่ใครไม่ชอบก็กด dislike ผมนะไม่ใช่กดไลค์ดิผมเพิ่งพูดครั้งแรกเอาว่า ก็กดแค่กด dislike ก็ กดไลค์พอ กูพูดเหี้ยอะไรเดี๋ยวนี้เอาว่ากูไปดีกว่าเนาะกูพูดบ่นที่อะไรวะกูอัดเกมอีกแล้วไปแล้ว